มาดูความคืบหน้านะครับของงานอาคารสถานีบ้านโป่งกันบ้างนะครับ นี่ก็เริ่มทาสีในส่วนของห้องน้ำแล้วครับ ห้องน้ำก็จะเป็นอาคารแยกนะครับกับตัวอาคารสถานีหลัก แต่ก็จะอยู่ติดกันนะครับ เชื่อมต่อกัน จะเป็นอาคารหลังแยกออกมาต่างหากเลย อันนี้ทาสีเหลืองมัสตาร์ดนะครับก็เป็นสีจริงแล้ว ตอนนี้เริ่มทาสีแล้วนะครับ ส่วนภายในก็กำลังทำอยู่ การคร่าวๆครับก็ น่าจะใช้ได้ประมาณเดือนเมษายนนี้ครับ ประมาณ สองสาม เดือนนะฮะ นี่ตัวสะพานลอยนะครับ วันนี้ก็มีการเทคอนกรีตไปแล้วด้วย มีการเทคอนกรีตเพิ่มเติมแล้วครับ อาคารชั้นบนนะครับก็มีการ ทาสีไปแล้วเช่นกันนะครับ ก็จะเป็น สีโทนอ่อนนะครับ จะเป็นสีเหลืองจางๆนะฮะ เราเนี่ยนี่ก็ติดตั้งแอร์แล้วนะครับ เหลือแค่เดินท่อแอร์เข้าระบบแล้วก็ ใส่สารทำความเย็นนะครับ น้ำยาแอร์ วันนี้ที่ทำกันงานหลักก็จะเป็นเนี่ยครับ ทาสีอาคารห้องน้ำ ภายในส่วนใหญ่ก็ ใกล้เคียงกับคำว่าเสร็จแล้วนะครับ ภายนอกก็เก็บงานแล้วก็เดี๋ยวจะ น่าจะทาสีกันต่อ ก็จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะครับ สีคลาสสิกของรฟท.เนี่ยผนังด้านนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะครับ อีกฝั่งที่ติดกับถนนก็ทาเสร็จแล้วเช่นกันนะ เรารายงานความคืบหน้ามาให้ชมนะครับ การงานก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ สถานีบ้านโป่ง